สวัสดีทุกๆคนที่ชม Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ โดมหายไปจาก คลิปชีวิตประจำวันของโดมนะครับ นานมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เองก็ อยากจะกลับมานะครับ ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เชิญชวนทุกๆคนนะครับ ให้เข้าไป subscribe นะครับใน channel ของIconic Record นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ YouTube.com/iconicrecord ก็จะเป็นช่องที่มีผลงานเกี่ยวกับทั้งตัวโดมเองแล้วก็ศิลปินในค่าย Iconic นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยทราบว่าโดมเนี่ยเอางานของโดมเองเนี่ยลงไว้ใน Channel Dome Pakorn Lam ออนไลน์ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะไม่เอางานที่เกี่ยวกับเพลงเนี่ยลงแล้วนะครับ Channel Dome Pakorn Lam ออนไลน์จะเป็นเรื่องของคลิปส่วนตัวเท่านั้น คลิปประจำวันเป็นเหมือนวิดีโอบล็อกนะครับ ส่วน Iconic Record เนี่ยก็จะเป็นผลงานทั่วไป อยากให้ไป subscribe กันไว้ครับ เราจะมีการแจกเสื้อครับสำหรับคนที่เข้าไป subscribe นะครับ ยังไงก็ให้ติดตามชวนเพื่อนๆไป subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ ตอนนี้โดมอยู่ที่โคราชนะครับ คืนนี้มีคอนเสิร์ตที่ร้านสเม็ด เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคืนนี้จะเสร็จทุกรายหรือเปล่า